ก็เตรียมมาด้วยครับผมทั้ง เจ้าของวันเกิดพี่น้องครับผมทั้งทีมงานก็พร้อมที่จะประสานงานนะครับ Happy Birthday ให้นะครับส่งความสุขนะครับ กับทีมงานของ น้องนุ่งครับผมที่เคยมารับใส่ซอย ประจำนะครับ
นี่ครับบรรยากาศหลังบ้านครับ
ใส่เจ๊ป่ามึงไปใส่เจ้า
บ่ฮู้
พร้อมแล้วบ่
เอ้ามาจังไดเนาะ
ไปเลยไปเลย ไปเลยอยู่หุ่นแม่เจ้าภาพแม่ไปเลยเขาเสื้อ
เอาหมอบเลยหมอบว่ากันเลย
โอ้ยเดี๋ยวมาเข้าไปอยู่นี่ว่าก็สิไปดอก
ไอ้นุ่มนั่นนี่
เดิน
เช็คเช็ค เช็ค เช็คเช็ค เช็ค ครับขออวยพรวันเกิดให้กับเสี่ยเจนะครับ ทีมงาน กิติกรฟาร์มครับผม ขอสุขสันต์วันเกิดครับ Happy birthday to you.
ไ
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับขอให้เสี่ยเจมีแต่ความสุขความเจริญครับ
แม่นบ่มีเกิดโชคดีแล้วบ่มีโชคหายเกิดโชคดีแล้วบ่มีโชคหายอายุหลายหลายให้เกินร้อย Happy Happy
Happy Happy Birthday Happy Birthday to you. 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 Happy Birthday to you.
ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป่านาบ้าวพากันสอนผู้สาวพากันอ่อนสอนผู้สาวพากันอ่อนสอนสะอื้นสะออนนำกันหมดหมู่ใครๆก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวสิบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว อ้าวสิแปลให้ฟังบาดนี้แข็งก็ให้จิตใจเข้มแข็งร่างกายแข็งแรงใหญ่ก็ให้ใหญ่ในหน้าที่การงานมีเฮือนหลังใหญ่ๆยาวก็ให้อายุยืนยาวนั่นตายหันละ จังสั่นบ่ ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้านาบ้าวพากันสอนผู้สาวพากันอ่อนสอนผู้สาวพากันอ่อนสอนสะอื้นสะออนนำกันเมื่อหมู่ใครๆก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวสิบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว Happy Happy Birthday.
Happy Happy Birthday Happy Birthday to you. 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 Happy Birthday to you. ขอให้สุขีสมถังครับผมเจริญเจริญเด้อครับสำหรับเสียเจครับผม ครับและทีมงาน กิตติกรฟาร์มด้วยครับผมครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับขอให้เจริญเจริญและนำไปเรื่อยครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาหมายเด้อครับเสียเจครับ อีกรอบครับ ยศถาบรรดาศักดิ์ครับผมเจริญทางทรัพย์สินเงินทองครับผมทั้งหน้าที่การงานครับผมสาธุ
บรรยากาศครับ สาธุเด้อใครเข้ามาเบิ่งคลิปก็ขอให้ร่ำๆรวยๆในกันครับผม
บอกเราด้วย
Meeting ครับ meeting Thailand mini ช่วยอีกว่าคน ลากหอด มือกล่องแล้วเป็นมือกล่อง กดแล้วกดแล้ว